สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงหมูใบยอครับ เป็นแกงกะทิ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีแกงยังไงให้เข้มข้นอร่อย สีสวยน่ารับประทานนะครับ ทำตามได้ไม่ยากครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นใบยอนะครับ วันนี้ก็เก็บมาจากสวนอยู่ที่ 2 กำใหญ่ๆเลยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะฮะ หรือพริกแกงกลางนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 2 ขีดถึง 3 ขีดนะครับ ตามด้วยเนื้อหมู ผมใช้อยู่ที่ 2 ขีดนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะครับ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของใบยอนะครับ นำไปล้างให้สะอาดก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วเราก็นำมาฉีกให้มันเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ถ้าแกงใบยอแบบโบราณนะครับ เขาจะใช้เป็นการฉีกนะครับ หรือว่าใครที่สะดวกหั่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะฉีกเป็นชิ้นแบบนี้เลย วันนี้เราได้มาจากสวนนะครับ ฉีกได้มา 1 ชามใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ทำเยอะนิดนึงนะครับ ใบยอเดี๋ยวเราต้มลงไปมันก็จะยุบตัวลงไปอีกครับ พอเราฉีกเสร็จนะครับ ล้างน้ำสักอีก 2 รอบนะครับเพื่อนๆ ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันได้เลย อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่เป็นน้ำหัวกะทิลงไปครับ หัวกะทิเราก็รอให้กะทิเนี่ยมันมีความวอร์มขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เตรียมพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะใช้ระดับไฟอ่อนนะครับ ใช้ระดับไฟอ่อนในการเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ คนไปเรื่อยๆ พักทัพพีบ้างนะครับ แล้วก็คนต่อนะครับ เพื่อที่จะให้กะทิเนี่ยมันมีความทั่วถึงกัน แล้วก็ไม่ไหม้ก้นนะครับ เพื่อนๆ ไม่ไหม้ก้นกระทะนะ ตัดภาพมาที่กะทิของเรานี่ครับ ได้ที่แล้ว สีนะครับ สีสันสวยขึ้นมาแล้วนะครับ มีความเป็นมันสีแดงๆขึ้นมาบนเหนือน้ำกะทิของเราแล้ว อันนี้ก็คือแตกมันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำหมูลงไปผัดครับ ก็ผัดให้หมูสุกเลยนะครับ สุกสักประมาณ 80% นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องสุก 100% เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมหางกะทินะครับ เทลงไป วันนี้เราทำแบบเข้มข้นเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนเคี่ยวกะทิ ทำให้กะทิแตกมันนะครับ เวลาเราแกงเนี่ยน้ำมันก็จะมีความเป็นสีสวยน่ารับประทานนะครับ ใส่หางกะทิลงไปให้ท่วมเครื่องแกงแล้วก็ตัวเนื้อหมูนะครับ เราก็จะกะประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะคนดูนะครับว่ามันข้นเกินไปไหมนะครับ ถ้าข้นเกินไปเราก็สามารถเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปได้อีกนะครับสำหรับใครที่หัวกะทิหมดแล้วเอ้ยหางกะทิหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปได้นะครับ อันนี้ก็จะพออยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาปรุงรสชาติกัน ปรุงรสชาติไม่ยุ่งยากเลยครับ ปรุงรสชาติก็น้ำปลาครับ ส่วนใครที่ชอบผงชูผงปรุงนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากตัดหวานนิดหน่อยก็ได้นะครับ อยู่ที่รสชาติที่เราชอบนะครับถ้าเป็นโบราณจริงๆเขาปรุงแต่น้ำปลาเลยนะครับ แล้วก็เกลือนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ต้มต่อให้รสชาตินะครับ เข้าที่แล้วก็ลงตัวสักประมาณ 2 นาทีนะ ด้วยระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ได้นะครับ พอได้เวลารสชาติเข้าที่ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นใบยอลงไป นี่เลยเห็นไหมครับ ใบยอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปอีกนะครับ เพื่อนๆเราก็ใช้ทัพพีของเรานะครับ กดใบยอลงไปได้เลยนะ แล้วก็รอให้ใบยอสุกนะครับ รอสุกก็ประมาณ 1-2 นาทีเช่นกันครับเพื่อนๆยุบตัวลงไปแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับทำได้ไม่ยากเลยนะฮะเมนูแกงหมูใบยอนะสำหรับใครที่ไม่ชอบหมูนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะครับ เนื้อสัตว์ที่เพื่อนๆอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็นปลาก็ได้เป็นไก่ก็ได้นะเอาที่เราชอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยครับ ใบยอก็ไม่ขมครับเพื่อนๆทานง่าย และมีประโยชน์มากๆครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดแก๊สไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงหมูใบยอทำตามได้ง่ายๆครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูไหน แวะมาพูดคุยแวะมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ